ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับก็สวัสดีคนดูนะผมก็อยู่กับผมนาย9 เกมเมอร์เหมือนเดิมช่องเก่าช่องเดิมนะ นี่เรามาอยู่ในเกม ROV นะผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยังไงวะเนี่ยมา เราตรวจสอบดูละน่าจะลื่นในเกมเนี้ย ก็ตามชื่อปกคลิปแล้วผมการเดินเกมของลาวิวแบบชิวๆ โอ้โหทีแรกว่าจะเล่นฟอเรนติโน่นะให้เสียงดังเกินไปไหมเนี่ยเอาเสียงลงนะ ว่าจะเล่นฟอเรนติโน่นะพอมาฟอเรนติโน่ก็มาไบสุดท้ายก็มาตกที่ลาวิวจนได้ต้องชิวแน่นอนเกมนี้ขอยิงหน่อย โหแล้วแม่งมึงมีหน้ามาด้วยกูชิบหายแน่นอน มีหน้า มันปั่นรัวๆอะไรตัวนี้เนี่ย ถ้าของไม่มีก็อย่าไปยิงมัน <laughs> ซับกูบอกกวยเอ้ย ลาวิวบอกสบายครับผม ระยะการโจมตีไกลแต่คนที่มันรับ damage นี่สิไม่ไหวเลยเฮียนี่มันสายปั่น หมุนแบบ360องศา เฮ้เฟรมตกจนได้ ผมว่ามันจะแบบปรับคลิปแล้วแบบเฟรมมันจะไม่ตกนะ แต่ว่าคลิปมันก็แบบเฟรมตกอยู่ดี ชิ้นต่อมาผมก็ออกมาเป็น ผมบอกมาเป็นตัวนี้ดีกว่าตีมีหน้าให้มันแรงๆหน่อย ไอ้มีหน้านี่มันคือปั่นแบบ360องศา กูไม่ยิงก็ได้ไอ้เหี้ยยิงแล้วแม่งเพื่อนมันต้องมารับชะตากรรมคิวกอดก็งานหมูงานหยาบละ คิวกอดตีนี่มีหน้ามันก็ปั่นอย่างเงี้ย โอ้โหแรงแรงแรง โลมไหวไหมที่เนี่ย <laughs> ก็ในผมสำหรับเลนล่างเนี่ยออฟเราก็จะเป็น เออร์เลอร์ ส่วนโลมผมก็เป็น ไอตัวอะไรนะ กิลเดอร์มันกล้ายืนกลางป่าเป็นคิวกอด
คนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
เจอแวนกดนะผมสถานการณ์แบบนี้ ไอแวนโอ้ย เดี๋ยวพิมพ์บอกฝ่ายตรงข้ามก่อนสวย ปูม
วิ่งหนีสักที
ติดตัวอะไร ติดตัวอะไรวะน่ะ ติดคิวเลน ใครที่เป็นเมนลาวิวผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม แม่งเอ้ยกูไม่น่าเอาลาวิวกดมาตัวแรกเลยสุดท้ายติด ผิดอยู่ตรงที่มันเอามีนามานี่แหละ
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
แต่ลาวิวก็บอกนะผมจงภูมิใจในตัวเราเรานักล่าแห่งแสง เดี๋ยวกูจะล่ามึงมีนา <laughs> มีของก่อนแล้วกัน แรงมากนะมีนาเนี่ย ปั่นทีละพันแม่งเด้งเลือดโคตรก๊อตเลย
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ลาวิวก็ยิงแบบกระจายครับผมกระจาย
Our Slayer Lane Tower.
อะไรยิงอุ้ยยิงโดนเฉย เอาดิเพื่อนจะเหลือเหรอ โอ้โหยิงระยะจูบแบบนี้ไม่ใช่ระยะจูบดิ ระยะปืนกล <laughs> ชิลมากเลยครับผมตรงจุดนี้ ถ้าไม่นับไอตัวแวนที่มัน flicker ulti ใส่นี่คือชิลมากเลยนะเดินยิง นานๆทีจะได้อัดคลิปแม่งเลย
Slayer has been defeated.
ยิงยิงยิง
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
โอ้อีก800
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
อีกประมาณ 300กว่าบาทอะ ไม่ใช่300 400กว่า ถึงจะได้ดาบตีเปอร์เซ็นต์เลือด จนนะ carry 4 นาทีแรกเงินยังไม่เยอะเลย มีอยู่1,000 กว่าบาทเองใช่ปะ เฮ้ย2,000เลย เงินมันหายากครับช่วงต้นเกม โอ้โหเกือบโดนอ่ะเฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ กูเป็นตัวปัญหา
Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โห เฮ้ย หมดตี้ครับผม รู้สึกก็มีหน้ามันแบบปั่นแต่360องศา ทีแรกว่าจะมาเดินเกมแบบชิวๆแล้วนะแม่งแต่ตอนนี้ไม่ชิวแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหมีหน้าแม่งปั่นโคตรรัว
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไหวไหมเนี่ย กูอะไหวเพราะกูระยะไกลแต่เพื่อนกูนี่จะไปแล้ว คิวกอดก็โดนเหมือนเดิม ถ้า damage ไม่พอก็อย่าไปตีมันนะใครที่เล่นลาวิวอะ ตีมันแล้วเป็นปัญหาเพื่อนเลย โอ้โห5 นาทีแรกป้อมแตกคิดดูเฮ้ยผมได้ดาบตีเปอร์เซ็นต์เลือดละ
กับรากมะม่วงเรียบร้อย
easy แน่กูทีนี้ ดาบต่อมาผมจะเอามาเป็น เจาะเกาะของ carry นะชิ้นเล็ก ผมจะเอามาก่อนเลยชิ้นนี้เนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะผมก็ดู แต่โชคดีนะที่ทีมเรามันมีมากังก้า
Lane tower.
คือมันตัดเลือดได้เยอะมากเลยนะ ดีนะเนี่ยที่มีมากังก้ามาแก้ทาง late game มีหน้าก็น่าจะเล่นยากอยู่นะครับผมถ้าปาดไม่โดนอะไร
หยุดวิ่งหนีสักที
เอาไปเลย ขอแดงไว้ เขาให้เมดไอ้สองไม่ใช่กู <laughs> คิวกอดบอกเอาบัฟฟ้าไปเลยขอแดงไว้
ภูมิใจในตัวเราเหล่านัก
นึกว่าเป็นลาวิวที่ได้ <laughs> เป็นมังก้า มังก้าเอาแบบคุ้มกว่าเว้ยเพราะมังก้ามันเก่งอะ มันตัดเลือดมีหน้าได้ โหแล้วแวนนี่คือแม่งเล่นเวทด้วยนะ ถ้าผมแม่งโดนอันตีใส่นี่คือแตกอะครับผม อ้าวโอ้โหลาวิเอ้ยแวน โอ้โหเจอกระสุนสังหารผมไปกินโอ้แวนเอ้ย โอเคผมชิ้นต่อมา ออกมาเป็น อะไรอะดาบความแรงคีแล้วกัน นะผมจะออกมาเป็นดาบความแรงคีนะผมคนดู
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้า
อุ้ยแม่งเอ้ยมีเนี่ยโอ้คิวเลนอุ้ย ตายโอ้โหไม่ได้ขยับเลย แม่งกำลังดันป้อมอยู่ดีๆมึงมาปิดข้างแล้วก็ปิดหลังกูไอ้สัสจะไปไหนได้ ฟิกเกอร์มีอยู่ครับแต่ยังไม่ได้ใช้เลยตายแล้ว คลิปนี้อาจจะมีการตัดต่อน้อยนะแต่แม่งก็พามา10 กว่านาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน
Dragon and Slayer have evolved.
ชิลมากเลยไม่คิดถึงอนาคตเลยว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห
ปรับตัว หยุดวิ่งหนีสักที
มีหน้าเต็มๆปุ๊บ แม่มีล้างสถานะ
เอาให้นัก
ยิงไหมครับผมยิงไป คนภาคนี่คอกูจะแห้งแล้ว
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ลาวิวแบบยิงกระสุนกระจาย ไม่มีอะไรทำก็แย่งป่าฟาร์มครับผม
คนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุย
เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะฟาร์มมอนที่มีอยู่ เป็นทรัพยากรเสบียงขั้นสุดท้าย <laughs> ตีดาร์กหรือเปล่า
ภูมิใจในตัวเราเหล่า
เดี๋ยวผมส่งอันตีไปเช็คนะครับผม เฮ้ยติดตัวอะไรวะนะ
เอาให้นัก
หม้อทอดหม้อทอด เชดผมเริ่มก๊อตแล้วอ่ะ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
โอ้ พี่เบียนนะผม โอ้โหคิวเลนอะไรน่ะ โอ้โห อันนี้ผมยืนติดผู้มาหรือไงวะ แม่เจอคิวเลนป่าแล้วผม ชิ้นต่อมาถ้าเจอมีหน้าแล้วผมไม่ออกต้านซีซีครับผมเรายืนซับหลังอยู่แล้วตลอดออกมาเป็นดาบสายฟ้าเอา มีหน้ามันจะเล่นยากขึ้น 200% เพราะมันจะตีเป็นกายภาพแล้วก็เวทนะครับผมสำหรับ ลาวิว เซตนี้เลย
Nice assisting.
เซตนี้ผมคิดขึ้นเองนะ
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
จริงเหรอยายิว สถานการณ์ทีมตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะผม แค่สกอร์มัน เป็นแบบนี้เอง อ้าวง้าวอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ไปแล้ว ชิบหายแล้วเวน สาย DPS อย่างกูไม่เคยยอม เวนมันหาทางเข้ามาอันติใส่เราครับผม แต่ยากหน่อยนะพี่ยืนหลัง เรื่องพี่มันต้องจ่ายมา 3,000 นะน้องๆ โอ้ 3,000 หรือ 5,000 นะ 5,000 ก็คือ 5 คนนะ ไม่ใช่ดิ น้องพี่จ่ายมา 2,000 ตัวละ 500 ว้ายแวนเข้ามาตาย โอ้แต่โดนอันติคือแรงมากนะแวนเนี่ย เอาแล้วไงคิวเลนไม่หาไม่เจอ โอ้มีหน้ายังไม่ได้ปั่นตาย โอ้คิวเลน ซิงแล้วผมถ้ามีคิวเลนแบบนี้ ก็แค่มีหน้าตัวเดียวยังไม่ไหวเลยนะ ก็ไม่เข้าใจนะไปกิลเดอร์เขาชอบเล่น damage แทงให้ damage ดาวดูสม กิลเดอร์เรายังไง คิวเย็นคิวเย็นรอดไหมนะ คิวเลนรอด ช็อตเมื่อกี้ถ้าไม่มีคิวเลนเข้ามาป่านี้ผมไม่ตายนะ คือเลือดอูแวน เฮ้ยแวนฟิกเกอร์โยก โคตรแรงเลยครับผม
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
แวนมันเก่งเวทนะ ต้องระวัง โอ้โหแม่งมีหน้าไม่ไหวว่ะผมแรงเกิน อ้าวคิวเลนมาได้ไง กด2ไกลติดนะ
Nice assist.
ไหนวะ ไม่เข้าใจ กด2ไทยติด ไม่รู้มันคืออะไร โอ้โหสกอร์ผมก็แบบยับยับหน่อยนิดนึงนะแม่งรอดมีหน้ามาได้ก็มาโดนแบบคิวเลนน่ะ คือแบบนี้มันต้องออกของสโลนะผมมีหน้าคือไม่ไหวแล้วนะ เจอผมยิงไปนี่คือมันเริ่มจะเจ็บมากๆแล้วเพราะว่าเจอ skill ความโหดของลาบิวเจาะเข้าไป ทีละนิดจนแม่งไม่เหลืออะไรแล้ว อย่างชอบนะเสียง ulti ลาวิวก็ยิงมาดิ เขาเรียกว่าโดนอากาศเป็นหนึ่งที ว่าไงกิฟซี่
เหล่านักล่า
ระวัง Dark Slayer
ว้าวติดพอดี เป็นไงครับผมโคตรชิลเลย ให้เพื่อนมันเข้าไปตัดให้เพื่อนมันไปทำ damage ที่อุ้ย ไอ้คิวเลนอีกแล้วครับแม่ง 2,000 เลย มันจะแรงไปไหนวะคิวเลน โอ้คิดดูเลยครับคนดูผมไม่เห็นมันเลยนะแม่งไม่ได้สังเกต map ดีๆ ต่อให้สังเกต map ดีๆมันก็ไม่เห็นอยู่แผนที่อ่ะมันเห็นแค่เอฟเฟกต์บน map แบบแค่นั้นน่ะ เจอคิวเลนเข้ามาป่านี่งานงอกเลยนะ บอกเลยตัวคิวเลนนี่โคตรแรง มีทางเดียวผมต้องออกก่อเกิดมา ออกกันกายภาพชิ้นในมาก็ไม่รู้จะช่วยได้
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โอ้โหติดพอดีมึงอย่าหนีดิคิวก่อน อ้าวทำไมไม่ต่อย่าเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหมีหน้าไม่ไหวอ่ะ สังเกตคิวเลนดีๆนะผม เดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันคือแม่งจะตายเอา
เยี่ยมไปเลย
An ally has been defeated.
คิวเดนมันจะไม่ล้วงเอาเนี่ย
Kill. You have defeated an enemy. Enemy triple kill.
โอ้โหคิวเรนมานี่งานงอกนะผม ดีนะคือคิวเรนมันยังไม่มา
หยุดวิ่งหนีสักที เยี่ยมไปเลย
ที่แรกว่าจะออกของป้องกันนะ ออกมันเป็นชิ้นนี้ก็ไม่ได้นะผมสุดท้ายก็ตายคิวเรนอยู่ดี เดี๋ยวเทมชิ้นนี้ดีครับผม เชื่อผมคิดหนึ่งกันดูคิวเรนมันแรงเกิน
เคลียร์เลนก่อน
เห็นอกเห็นใจแครี่ด้วยแม่งโคตรบาง
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
โอเคออกมาเป็นชิ้นนี้แล้วกัน
Slayer has been defeated. The enemy Infinite Slayer is pushing.
เจ้าของแกซะ กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย นอนได้ทั้ง
มิวด้าหรือ มิวนี่คือ
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
โอ้มีหน้ามันสู้หน้าเราไม่ได้ครับผมตอนนี้ ผมแรงกว่า
จริงเลยเรา หยุดวิ่งหนีสักที
ผมบอกเลยเกมนี้โคตรเกลียดคิวเลนอะถ้ามีคิวเลนอยู่ที่ไหนก็ตามผมจะตายที่นั่นตลอด
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
คิวเลนมันหนีไปแล้ว ยังไงหม้อทอด สู้หน้าได้ไหมหม้อทอด
An ally has been defeated.
โอ้โหเวน
Enemy onslaught.
แม่
Enemy double kill.
โคตรแรงเลยเวน เนี่ยผมสำหรับใครที่บอกว่าเวนมันไม่แรงก็สามารถดูเอาไว้ได้เลยนะ สัตว์ 6,000 ไอ้เหี้ย skill แต่ละ skill รวมกัน10,000 เอามาเป็นชิ้นนี้แล้วกันขวัญสโล สกอร์กูก็ไม่ต่างอะไรจากคนอื่นเลย
Has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะไม่ออกไอเทมแทงละ เรามาเน้นกายภาพดีกว่า ชิ้นนี้แล้วกัน
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ไม่ออกก่อเกิดด้วยนะเกมเนี้ย
เยี่ยมไปเลย
โอ้โหเดินตอดไว้ก็เจ็บงั้นนี่ ดูว่าเป็นดาบแดงดี เฮ้ยเลือกของยากจริงๆนะเนี่ย คนดูก็ดูเอาแล้วกันว่ามันชิลไหมผมตายเป็นตายอะแม่งไม่ตายเป็นไม่ตาย ผมก็อยู่กับเพื่อนตลอดนะ ไม่รู้ว่าคิวเลนมันจะเข้ามาลงตอนไหน คิวเลนมันมาแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ยโดนอะไรอ่ะ โดนตะขอมีหน้าเหี้ยทีเดียว เอาไปกินซากกระสุนนี่ เกือบโดนตัวบางตัว ก็ฟ้าไหมครับผม แม่คิวก่อนบอกอย่าเอาบัฟแดง ยิงยิงหม้อทอด หายครับผมหม้อทอด นี่โล่มาจากไหนโคตรเยอะเลยนะโล่ เข้าอะไรคิวกอด แม่กระสุนช่วยชีวิต เดินตามคิวก่อนนะผมงานนี้ โหมีหน้ายังไงเพื่อน โหมีหน้าไม่ไหวแล้วสู้หน้าเราไม่ได้ เอาของยังไงของมันวะ คิวเรนนะผมระวัง โอเคครับผมชนะ อู้ยสุดยอด นึกว่าจะไม่ชนะละ แค่คะแนนอันดับหนึ่งเฉยเลย ก็ประมาณนี้ครับผมเลย <laughs> ชิลมากเลย
ข้องใจงั้นเหรอ ตัวตัวกันสักรอบเป็นไง
เงี้ยเป็นไงครับผมลาวิวพี่เขาโคตรห้าวเลย ก็ชนะมาแน่ผม โอ้ DPS จริงๆ ก็นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า